ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่เพื่อนนะครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ชมคลิปทางช่อง YouTube บุญส่งแบคโฮทุกท่านครับ อยู่กับผมบุญส่งแบคโฮครับ วันนี้ก็ อ่าย้ายเราย้ายหน้างานจากด้านในนะครับ ด้านในนู่นเห็นไหมเอ่ย เห็นทิวไผ่ไหมเนี่ยเนี่ยตรงปลายฟันเมื่อกี้ทิวไผ่นั่นคือ งานของเฮียครับพอดีอ่าทางเข้าเนี่ย อ่ามี อีกแปลงหนึ่งครับ ทางเจ้าของที่อ่าก็ได้ อ่า นะครับเนี่ยลุงเนี่ยครับลุงลุงบ้านตรงเนี้ยครับบ้านทางเข้าเนี่ยเขาประสานงานให้ฮะ ติดต่อให้ก็คือทางทางหน้างานทางหน้างานไอ้ตรงเนี้ยคือเขาขุดโคกนาไว้ครับเห็นไหมครับนะที่เป็นน้ำเป็นอะไรเนี่ยครับขุด ขุดไว้แล้วเขายังไม่ได้แต่งครับตอนช่วงนั้นน้ำท่วมเนาะแล้วเขาก็ไม่ได้กลับมาเก็บงานเนาะ พอดีทางเจ้าของที่นะครับก็ให้ความเมตตานะครับให้ผม มาช่วยเก็บงานให้นะครับนี่ฮะตรงนี้ก็จะเป็นบ่อตัว L นี่ครับเนี่ยบ่อตัว L นะครับมาเก็บงานให้ ก็งานประมาณวันนี้วันที่สี่ครับ ก็เก็บนู่นเก็บนี่แต่งนั่นกบร่องน้ำบ้างอะไรบ้างนะครับนะฮะตรงนี้ก็ ที่เห็นปลายฟันนั่นก็จะเป็นอ่าคันล้อมนะฮะผมก็เปิดดินที่มันกระจายกระจายครับเปิดเป็นแปะคันล้อมไว้แล้วก็ ตรงนี้ครับทางเจ้าของนะฮะ ต้องการจะปลูกบ้านตรงกลางเนี่ยครับเนี่ยตรงกลางเนี่ยนี่นะตรงกลางก็เลยปรับแต่งครับทีแรกมันก็จะเป็นเนินๆครับเนี่ยมันจะเป็นเนินสองเนินนะครับเป็นเนินซ้ายขวานะฮะเนินซ้ายขวาแล้วตรงกลางเป็นเป็นบ่อไม่มีดินเราก็ กระจายดินแล้วก็ใส่ดินใส่นะฮะอันนี้ก็จะทำ ก็จะทำแบบไม่ไม่ได้เรียบร้อยมากนะครับเพราะว่าจะได้ได้งานเยอะที่สุดนะครับอันนี้คือถ้าทำสวยเลยอ่ะมันจะช้าเราก็ทำแบบหยาบๆหน่อยตรงนี้จะหยาบๆหน่อยฮะจะจะจะไม่ได้เนียนแล้วก็ เนี่ยฮะตรงนี้ก็ แต่เดี๋ยวจะทำทางเข้าสองทางนะครับตรงนี้ก็เนี่ยฮะตรงเนี้ยจะเป็นทางเข้าตรงนี้ครับเนี่ยนะโค้งไปนู่นเดี๋ยวโค้งไปถนนเนี่ยฮะ นะตรงนู้นฮะแต่ตรงนู้นเสร็จแล้วนะครับนู่นฮะตรงตรงปลายฟันเนี่ยถ้าเกิดมองไปปลายฟันเนี่ย เนี่ยครับพอปลายฟันที่หมุนมาเนี่ยตรงเนี้ยถนนเสร็จแล้วนะครับถนนเสร็จแล้วนะฮะ ถนนเสร็จแล้วนะครับปั่นเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ถ่ายลืมถ่ายคลิปเดี๋ยวผมจะเดินถ่ายคลิปอีกทีหนึ่งสรุปคลิปอ่าว่าทำอะไรบ้างอะไรอย่างงี้ให้พี่ๆเพื่อนเพราะว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ลงคลิปนะเพราะว่างานมัน มันไม่มีงานแบบปฏิปต่อเท่าไหร่เนาะมันเป็นงานแบบ งานทั่วๆไปอะครับมันก็จะไปถ่ายคลิปลงมันก็ กลัวก็จะบอกกลัวว่า เอฟ ซี ว่าโอ้โหเหอะนิดๆหน่อยก็ถ่ายอะไรเงี้ยก็อยากจะถ่ายงานที่มันดูได้ประโยชน์หน่อยนะฮะได้พี่เพื่อนได้ประโยชน์หน่อยตรงนี้ก็งานก็จะประมาณนี้ตรงนี้ก็จะเป็นเนินนะฮะเนินเดี๋ยวเราก็กระจายลงนะครับเป็นเนิน เดี๋ยวเราก็จะกระจายกระจายปูครับปูเพื่อเป็นทางนะครับเป็นทาง นะครับเป็นทางขึ้นสองด้านนะฮะ ก็คือแล้วแล้วแต่จะขึ้นเข้าด้านไหนก็คือเราทำไปสองด้านหรือว่าตรงนี้ไม่ทำทางเข้าอาจจะปลูกต้นไม้ก็ได้นะครับปลูกต้นไม้ก็ได้นะ นี่ฮะจะปลูกต้นไม้ปลูกอะไรก็ได้นะครับนี่ฮะ นี่ฮะก็คือปรับภูมิทัศน์นะฮะคือปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มันดู อ่าดูสัดส่วนดูอ่าดูสวยงามขึ้นนะครับ นะฮะเพราะว่าทางรถคันเก่าผมไม่แน่ใจว่าเขาทำไม่เสร็จแล้วช่วงนั้นน้ำมาท่วมด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะกระจายคันเนี่ยครับไปนะฮะ กระจายคันนี้ลงนะครับปูไปครับปูไปเพื่อ ให้ไปเชื่อมกับนะฮะเชื่อมกับตรงนู้นครับตัว นะฮะ เนินโคกนะครับเนินโคกตรงนี้เนี่ยเนินโคกตรงปลายฟันเนินโคกเนี่ยตรงนี้ก็จะติดถนนใหญ่นะครับ เชื่อมเนินโคกนั้นนะฮะ ก็เป็นงานปรับภูมิทัศน์ครับ เล็กๆน้อยๆนะฮะก็ไม่ได้งานไปเท่าไหร่เดี๋ยวก็จะย้ายไป อีกแปลงหนึ่งครับอ่าทางช่องที่แม่ตาก็ จะให้ไปทำอีกแปลงหนึ่งครับที่อ่าสมุทรสาครนะครับเดี๋ยวเสร็จตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวช่วงเย็นๆนะครับทางเจ้าของที่จะเข้ามาดูอีกทีนะครับว่าจะแบบไหนอะไรยังไงนะฮะ อันนี้ทางเจ้าของที่ก็ไม่ได้เข้ามาดูหน้างานนะครับดูเมื่อวานครับเข้ามาดูแล้วส่วนใหญ่ก็เวลาทำงานไปถึงไหนก็ถ่ายวิดีโอส่งให้ครับ นะฮะถ่ายวิดีโอส่งให้ทางเจ้าของที่ดูว่าตอนนี้ อ่าวันนี้ถึงนี้แล้วถึงนี้แล้วอะไรเงี้ยครับรายละเอียดนะฮะถ่ายวิดีโอส่งนะครับ บางทีเจ้าของที่ก็ไม่มีเวลาเนาะทีงานก็ยุ่งๆอะไรเงี้ย
นี่ก็คือแนว slope นะครับ อย่างที่บอกครับ slope drop ชั้นสองชั้นครับ อ่าอันนี้ก็คือเพื่อความปลอดภัย นะครับก็คือแต่ดินมันแข็งอยู่แล้วครับ slope ชั้นเดียวก็ได้ นะฮะ slope ชั้นเดียวก็ได้มันก็มีปัญหานะแต่ว่าในสไตล์ของโคกหนองนาเนี่ย มันจะต้องมี step อ่าที่อยู่ใต้น้ำ ในกรณีที่เราเดินพลาดพลั้งร่วงลงไป อ่าหรือจะเป็นสัตว์หมาแมวอะไรเงี้ยร่วงลงไปเนี่ย เขาก็จะไม่ลงบ่อลึกเลยมันก็จะมีชานให้เขาเดินนะฮะโดยปกตินะฮะ โคกหนองนาเขาก็จะนิยมทำกันแบบนี้นะครับอันนี้ก็ทำเป็นสไตล์โคกหนองนา ตรงนี้ถ้าเกิดจะให้เฉือนออกก็เฉือนได้นะครับแต่ถ้าเกิดเอาไว้งี้มันก็จะมีความมั่นคงของ ของบ่อนะครับบ่อก็จะไม่พังเลยครับถ้าเกิดอย่างนี้จะไม่พังง่ายนะครับ แต่ปกติดินมันก็แน่นดีอยู่แล้วครับดินค่อนข้างแข็งมาก ดินข้างล่างแข็งมากขุดเป็นลูกไอติมเลย ดินแข็งดีครับแปลงนี้ดินแข็งดีมาก ไม่เคยขุดแปลงไหนแข็งเท่าแปลงนี้ขนาดอยู่ในน้ำขุดมันยังเป็นลูกไอติมเลย ดินข้างล่างดีครับโอกาสพังน้อยครับ ถ้า slope ไปดีอย่างนี้ก็ ไม่มีโอกาสพังเลยครับ
ครับพี่ๆเพื่อนนะฮะ หลังจากที่ทำเนินนั้นเสร็จแล้วครับก็ทางเฮียกับเจมาดูแล้วก็ อ่าเดี๋ยวจะทำการยกโคกให้สูงขึ้นไปอีกหน่อยครับโคกที่ทำวันนั้นนะ ที่ทำทางอ้อมไปนู่นนะทำสองทางไปนี่ครับ ก็จะยกขึ้นสูงอีกหน่อยแต่ว่าจะให้มา drop ตรงนี้ก่อนตรงนี้ที่จะเป็นทานว่างอยู่นะครับ อ่าเป็นพื้นว่างอยู่ก็ให้ drop นะฮะ drop drop พื้นนะฮะก็คือขุดดินเนี่ยขึ้นมาใส่อีกเมตรหนึ่ง นะฮะเมตรหนึ่งก็เนี่ยฮะชนคันล้อมเลยครับ นี่นะคันล้อมที่ทำไว้เนี่ยฮะ ก็คือปูไปชั้นหนึ่งเพื่อจะปลูกต้นไม้ปลูกอะไรได้นะครับ เวลาน้ำท่วมจะได้ไม่ตายนะฮะ อันนี้ครับก็ทำถอยหลังไปนู่นปุ่มนู่นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเดินดินนั่นก็จะโยน ไปทำคันล้อมนะครับเห็นทางเฮียว่าจะทำคันล้อมตรงนี้ครับเพิ่มรอบไปครับ นะฮะก็พอดีว่า เรียกว่าจะย้ายไปอีก แปลงหนึ่งครับเดี๋ยวจะทำนี้ก่อนไม่แน่ใจว่าจะย้ายวันไหนนะครับอันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูก่อนนะครับ ก็ใช้บุ้งกี้ ปาดนะฮะ
เก็บนะครับนี่นะครับบุ้งกี้ปาดที่เรา ต่อมาจากเชียงดี้เนี่ยครับอันนี้ครับวันนี้ก็จะใช้ก็จะได้ใช้งานจริงจังแล้วครับ แบบนี้แหละครับนี่ครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่ต้องการนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นงานรายวันนะครับ เราจะไม่ได้เน้นสวยนะครับ คือไม่ได้เน้นสวยมากครับ เอาพอดูได้นะครับ ก็จะเน้นปริมาณของงานให้เร็วนะครับ นี่นะ นี่ครับเดี๋ยวเราจะโยนเนี่ยไปถึงมุมนู้นครับ นะฮะก็คือว่าให้เปิดดินเข้ามาสองเมตรครับสองเมตร แล้วก็ ดินที่เหลือกระจายมา อันนี้ดินมันเหลือครับ เราจะอัดเข้ามุมครับ นะฮะมันเทคนิคอย่างเลยครับ ถ้าเกิดในการเปิดดินลักษณะแบบนี้นะครับ พี่ๆเพื่อน เราอย่าเปิดจากหัว หัวได้หัวดึงไปหาหัวได้หัวดึงนะครับ ห้ามเปิดจากมุมเนี้ย ไปหามุมนู้นแล้วก็ห้ามเปิดมุมนู้นมาหามุมนี้นะครับ ให้แบ่งครึ่งนะครับ เออผมก็ลืมถ่ายนะ เออผมก็ลืมถ่ายให้พี่ๆเพื่อนดู นะฮะที่ผมทำเนี่ยผมแบ่งครึ่งครับ เนี่ยวันนั้นเมื่อวานนี้รู้สึกว่าจะแบ่งครึ่งแถวตรงนี้นะ อ่าเนี่ยแถวเนี่ยครับแบ่งครึ่งแถวตรงนี้ครับ เราให้เราแบ่งครึ่งถอยหลังไปทำไมต้องแบ่งครึ่งเพราะว่าถ้าที่เราต้องแบ่งครึ่งเพราะว่า เวลาเราตักมาเนี่ยดินมันจะเหลือพอดินเหลือปุ๊บเราจะได้อัดดินเข้ามุมได้นะฮะดินมันต้องเหลืออยู่แล้วครับเหลือมากน้อยต้องเหลืออยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่า เราไล่ด้านนี้ไปหาด้านนู้น นะฮะเวลาเราไล่มาเนี่ยพอมาอยู่ช่วงกลางเนี่ยดินมันเยอะเราทอยตายเลยนะอ่าถ้าเราไม่ทอยเราก็ใส่ไว้ตรงกลางคันกลางมันก็จะบวมมันจะไม่สวย นะฮะเพราะฉะนั้นการทำงานเนี่ย ลักษณะของการทำคันเนี่ยมันจะต้องอัดดินเข้ามุมเพราะฉะนั้นเราต้องแบ่งครึ่งหนึ่งตัดครึ่งหนึ่งถอยหลังไปนะฮะและอีกครึ่งหนึ่งก็ถอยหลังไปทางนี้ คันจะยาวไงก็แล้วแต่ครับส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะครับ นะฮะ นะฮะแต่แล้วแต่เทคนิคครับอันนี้เทคนิคของผมเป็นอย่างนี้นะฮะเทคนิคของพี่ๆเพื่อนก็ว่ากันไปแต่นี้เราแนะนำก่อนไงถ้าภาพไม่นั่นอ่ะ ถ้าเราลุยไปเลยอ่ะลุยจากมุมไปหาอีกมุมหนึ่งถ้าเกิดดินมันอยู่ตรงกลางอ่ะเราก็ต้องเสียเวลามาทอยอีกนะฮะอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กน้อยเนาะ เอาบอกพี่ๆพี่ๆเพื่อนกันนะครับ นี่ฮะ ก็ วันนั้นเราทำอยู่ตรงนู้นนะครับ ฝั่งนู้นนะที่ถ่ายคลิปนะ อ่านี่หลายวันนะนี่คันล้อผมขึ้นไปนู่นแล้วนะครับพี่เพื่อนขึ้นคันล้อไปสุดนู่นแล้ว นะฮะ คือคันล้อไปสุดนู่นเลยนะฮะคูดดินจากพื้นขึ้นไปนะครับ อ่าตรงนี้ก็มาตักทางเจ้าของที่ก็อยากให้ได้ เหมือนกันสองฝั่งนะครับ slope สามชั้นเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็มาแต่งฝั่งนี้นะครับ แต่ฝั่งนี้ก็ทาง เจ้าของก็ต้องการ ลาดลาดนะฮะลาดลาดเอาแบบเดินขึ้นได้นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่า อันนี้มันก็เดินขึ้นได้สำหรับเราเดินขึ้นได้เนาะแต่เขาต้องการลาดลาดเลย อ่าเดี๋ยวก็ไปดูตรงนี้นะฮะ วันนี้ผมก็จะตัดคลิปตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว อ่าเราจะไปต่ออีกแปลงหนึ่งก่อน แล้วก็เดี๋ยวย้อนกลับไปทำอีกทีนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำอีกวันหนึ่งนะฮะ ทำอีกวันหนึ่ง นี่ฮะ ก็เป็นงานตกแต่งเนาะ เก็บงานเก่านะครับ ถ้าไปพี่เพื่อนเห็นในวิดีโอก็จะรู้ว่ารูปร่าง บ่อของเก่าเป็นยังไง นี่ฮะ อันนี้ก็จะลาด อันนี้ลาดเอียงแบบพิเศษเลย อันนี้เดินขึ้นลงได้แบบสบายๆเลยนี่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเก็บโค้งนี้ครับ เก็บโค้งนี้เสร็จนะฮะ เดี๋ยวผมจะสรุปคลิปให้พี่เพื่อนดู นะครับ ครับนี่ครับ ก็มาสรุปคลิปนะครับนะฮะคลิป YouTube นะครับ อ่านี่นะครับก็คือแต่งบ่อฝั่งนี้ก็แต่งบ่อนี่ครับทางเจ้าของ นะลมจะแรงหน่อยนะครับขอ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 ทานอภัย นี่ครับก็จะต้องการ slope ยาวๆขึ้นมาแล้วก็ปูปุ๊บพอดีนะฮะ นะครับ ตรงนี้ก็เอาดินจากด้านนี้ขึ้นมาครับที่เป็น slope นะ ก็ที่ขายคลิปไว้ เมื่อวานมันยังไม่เสร็จเนาะ นะครับตรงนี้ยังไม่เสร็จยังไม่ได้แต่งวันนี้แต่งหมดแล้วนี่ครับ ก็งานก็คือประมาณนี้แหละครับ ก็เป็นงาน รวมๆเนาะก็มีทั้งคันล้อมมีทั้งหลากหลายนะครับ ก็คือเราก็ไม่ได้ตัดเป็นช็อตช็อตช็อตไปก็คือคลิปรวมไปเลยมันจะได้ดูแบบ ดูต่อเนื่องไปเลยนะครับดูแบบอรรถรสแบบต่อเนื่องไปเลย นะครับเผื่อพี่เพื่อนจะได้แบบ ดูหรือว่าใครดู ตัวอย่างในการทำงานอะไรพวกนี้ก็จะได้แบบดูแบบต่อเนื่องไปนะอ่าจะได้มีประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็ slope นะ slope สามชั้นนะตรงนี้ก็คือจะเป็นที่แรกที่ว่าทำไม่เสร็จตรงนี้ก็ต้องการคือ เจ้าของเก่าเขาขุดไว้มัน คือคือมันขุดไว้เสียรูปอะนะรูปมันไม่ได้ก็เลยว่ามันก็ต้องเป็นทรงเนี้ยครับ นี่ทางเจ้าของต้องการ slope นอนเลยนะครับตรงนี้ slope แบบนอนเลย เนี่ยอันนี้ก็แบบนอนนอนเลยเดินเดินได้เลย คือเดินขึ้นเดินลงได้เลยเวลาเดินไปหาน้ำเดินอะไรได้นะฮะแต่ตรงนู้นก็เป็น slope แนวตั้งอยู่ใช่ไหมครับบ่อก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้ นะครับ นี่นะฮะแบบนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น slope สามชั้นนะฮะสามชั้นไอ้ตรงนู้นที่มีขุยขุย ที่มีขุยขุยติ่งๆเพราะว่าตอนนั้นน้ำมันเยอะไงเราล้วงเก็บมันเก็บน้ำมันแบบ น้ำมันท่วมชานนั้นเลยนะ แต่พอเราตักไปตักไปน้ำมันยุบไงไอ้ดินตรงนั้นที่เราเก็บมันก็เก็บไม่เห็นแต่ฝั่งเนี้ยเราเก็บเห็นเห็นปะมันก็จะไม่มีหนุ่ยนะฮะ นี่นะครับ อันนี้ก็ใช้เป็นบุ้งกีปาดนะครับ เป็นบุ้งกีปาดอ่าช่างดี้นะครับ ก็ มันก็จะเก็บงานได้ประมาณนี้เลยนะ ก็อย่างที่บอกว่า บุ้งกีปาด ที่ออกแบบมาทำโคกนาได้ก็เนี่ยครับ เป็นแบบนี้แหละครับ นี่แหละครับ เรายืนทีเดียวสอยทีเดียวเลยครับ สอยทีเดียวเลย อันนี้มันก็จะเป็น slope อ่าห้าสิบองศานะครับ ก็ถือว่านอนแล้วนะ ห้าสิบองศานะครับ โอเคครับพี่ๆเพื่อนยังไงบุญส่งแบคโฮต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้บุญส่งแบคโฮด้วยนะครับ สวัสดีครับผม